คู่นี้นะครับสวัสดีครับสองท่านชมครับคู่นี้นะครับ โคจรมาพบกันครับอย่าง วัดซันแบ็กครับคู่กับเต้จุฬาครับฝั่งทางนู้นนะครับคู่หูทอบอครับอย่างโบปักครับโอ้ยต้องโคจรมาเจอกันก่อนครับในรอบนี้ครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ต้องบอกว่าใครแพ้ตกรอบแน่นอนครับใครๆก็ไม่อยากแพ้เลยครับ ขอให้เข้ารอบสี่ทีมครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยครับมีเงินรางวัลเลยครับ สงสัยยอมกันไม่ได้แล้วครับคู่นี้ครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ โอ้มาแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับโอ้นะครับคู่ใหญ่ๆแบบนี้ครับมาแล้วครับ เอาแล้วครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ ตัดเข้ากะหัวเน็ตอีกอุ้ยคุรุศาสตร์ยกอ่ะก็ให้คือว่าโอ้ติดเกี่ยวไปแต้มหรือเปล่า วัดซันแวกอุ้ยนะครับ ไม่อยากจะเชื่อครับ โอ้เสียดายเลยครับเจ้าตัวเองครับพี่วัดครับ โอ้หาลูกแบบนี้ได้ยากนะครับ เอาแล้วครับ หนึ่งเท่าครับ โยงมาหลังว่าไงพี่วัดเปิด โยกเข้าไป ปักเข้าให้โอ้โหวัดซันแบ็กครับโอ้ยซันแบ็กครับ โอ้นะครับวันนี้เห็นแต่ซันแบ็กคอนแก่นครับซันแบ็กร้อยเอ็ดยังไม่มานะครับเชิดซันแบ็ก อุ้ยตัดเข้ากลางว่าไงโบเปิดปักยก โอ้โห
โอ้โหมาหอนเครื่อง
โบครับ โอ้จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับ โอ้นะครับ โอ้นะครับสุดยอดจริงๆครับ คู่นี้นี่ วัดกันถึงกำลังความนิ่งเลยครับ กรรมการไม่มีไมค์ป่ะ
ไม่ใช่ไม่
โอ้โหวัดซันแบ็กลูกล้นๆเตะได้เฉยครับโอ้โห โอ้วัดซันแบ็กครับ โอ้นะครับ สองต่อเท่าไหร่นะ
สองหนึ่ง
ใช่สองหนึ่งมั้ย โยกเข้าไป โอ้ โอ้โห เอาละครับสี่สิบท่านชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นะครับ สามเท่าครับ โยงมาว่าไงวัดซันแม็กเปิดเตจุรายกวัดซันแม็กโอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สุดยอดจริงๆครับ คู่นี้มาเจอกันใน รอบนี้คือโอ้โหหนักจริงๆครับ สี่ต่อสามครับวัดซันแบ็ก ยิงก็ไปโอ้ยฟักแน่นจริงๆครับโอ้โอ้โห โอ้เตะตะกร้อนะครับดูสิครับ
ทีเริ่มมือจับเด็ก
มีกี่ลูกครับตะกร้อครับอืมโหดจริงๆครับคู่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สี่เท่าครับ ปักตัดมาหน้าขวาวัดเปิดเตยกวัดซันแบ็กโอ้ โอ้โห เอาเลยครับซันแบ็กขอนแก่นครับ คู่นี้ครับ โอ้สุดๆครับ
พี่วัดแกคนขอนแก่นครับ
ใช่ใช่คนขอนแก่น
แกก็ได้เมียอยู่ซีเกตครับ
ใช่ใช่เมียแกอยู่นั่นภรรยาแก โยงไปว่าไง ปักยกเข้ามาซ้ายโอ้โอ้โห ชอบชอบแอดมินจริงๆครับ โอ้นะครับสุดๆครับคู่นี้ โอ้โหโบปักครับ โบปักแน่นอนจริงๆครับ ห้าเท่าครับ ปักตัดหน้าซ้ายเต้จุฬายังแน่นยกเข้าไปวัดซันแบ็กปักเข้าให้โอ้โห วัดซันแบ็ก เอาละครับ คู่นี้ต้องบอกว่านะครับ การยืนระยะครับ ความนิ่งนะครับ โอ้นะครับ ต้องดูกันยาวๆครับ นะครับ โอ้ยหยอดหน้าขวาครับ ปักยกโบ โอ้โห สุดๆครับ ไกลๆเด้ไปไกลเด้ ไปไกลว่าได้ออกทำเองทุกอย่างเลย ห้าเท่าครับ หมูหน้าขวาวัดยังทันเตยกวัดซันแม็กร่างกายดีจริงๆโอ้โห สมรรถภาพร่างกายดีจริงๆครับ คนอายุขนาดนี้ครับโอ้นะครับต้องบอกว่า ร่างกายนี่ไขมันส่วนเกินไม่มีครับพี่วัดครับรักษาสุขภาพร่างกายได้ดีมากครับ เจ็ดต่อหกครับ ตัดไปว่าไงโบเปิดปักยก โอ้โอ้ติดเกี่ยวโอ้ยลูกนี้ครับ โอ้ สกอร์แต้มเข้าครับอยู่ที่เจ็ดต่อเจ็ดครับ โอ้นะครับ เจ็ดเท่าครับ ปักโยงมาวัดซันแบ็กเปิดเต้จุลายกวัดซันแบ็กโอ้สุดยอดครับนี่แหละครับ วัดซันแบ็กครับ action ของพี่วัดซันแบ็กเองก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ โอ้คู่นี้มันแล้วครับ เราได้ดูตะกร้อระดับประเทศครับ โอ้นะครับ แปดเจ็ดครับตัดไปว่าไง ปักยกโบปักเขาให้โอ้ย
โอ้ยกตะกร้อว่ามันหอยไว้
ลูกนี้ โอ้
ยกดีครับ
ยกดีมากครับยกดีมากสุดยอดอืม
ธรรมศาสตร์ระวี
ตะกร้อนี่ไม่หมุนเลยโอ้ง่ายๆเลย ที่ไหนครับแอด อยู่ที่หนองบัวนะครับ วัดซันแบ็กโอ้โห นะโอ้โหสุดยอดครับพี่วัด โอ้โหมาเลยครับเกมทำทั้งคู่ครับ ตรงวัดที่เกมความนิ่งเลยครับ สองในสามนะครับผม นะครับเซตละสิบห้าแต้มนะครับ อยู่คู่ไม่เกินสิบเจ็ดแต้มครับ เก้าต่อแปดครับ โอ้ยตัดหยอดโบเปิดบักยกเอาวดมาเอาโอ้ยเต้จุฬาเสียดายครับลูกนี้ โอ้ย เต้จุฬาครับ โอ้นะครับ โยงมาว่าไงวัดซันแบ็กเปิดเต้จุฬายกวัดซันแบ็กหายไหมโอ้โห วัดซันแบ็ก โอ้โหเกมทำครับ วันนี้มาดีจริงๆครับพี่วัดครับ โอ้โหนะครับ สิบต่อเก้าครับ โอ้ยเตจุฬาตัดเข้ากลางโบเปิดปักยกโบ ขอนแก่นโอ้โห เกมทำครับ
อืมคู่ขาครับ
โอ้คู่ขาจริงๆครับโบปักครับคู่หูทอบอครับ สุดๆครับคู่นี้โอ้ต้องถ้าสุดๆต้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดหัวใจให้กับแอดมินด้วยครับ โอ้โหนะครับโบปักครับ วัดเต้ครับ สิบเท่าครับ โอ้โหไม่ข้ามครับ โอ้นะครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับ คิดถึงแอดมินครับคิดถึงมาเลยครับตอนนี้อยู่ที่หนองบัวครับ โอ้โหโบโอ้โหเกมทำครับ โอ้โหนะครับ หนักจริงๆครับคู่นี้ครับ โอ้โห เล่นลูกหนักใส่กันแล้วครับตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดเท่าครับมาดูเกมเสิร์ฟครับโอ้โหหยอดมาเต้จุฬายังแน่นยกเข้าไปวัดซันแบ็กอ้าวโอ้โหสุดยอดครับ โอ้ลูกจะล้นนี่เกาะลงหน้าเน็ตเลยครับ โอ้โหนะครับ จะเอาอะไรมาเกี่ยวครับถ้าเตะแบบนี้ครับอย่างวัดซันแบ็กครับโอ้โหนะครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ โอ้หยอดไป ปักยกโอ้ยนิ่งเหลือเกินครับว้าโถย่อหนาไปรับได้นะ <laughs> โอ้โหนะครับ โอ้ เตะสวนพี่วัดมาเลยครับลูกนี้โอ้โหนะครับเตะหนักจริงๆครับโบครับ สิบสองเท่าครับ โอ้โหยังเล่นได้ครับวัดทันแม็กโอ้โห อืม โอ้โห ลูกนี้ยังสลับขากระทืบได้ครับพี่วัด สิบสามต่อสิบสองครับ ตัดไว้โบเปิดปักยกโบ โอ้โห ไม่ต้องรับแล้วครับ โอ้เกมทำนี่หนักจริงๆครับโบนะครับ โอ้หนักจริงๆครับ ปักก็นิ่งเหลือเกินครับ เต้วัดก็ยืนระยะได้ดีครับ สิบสามเท่าครับ โอ้ยปักตัดมาเอา วัดเปิดเต้จุฬายกห่างนิดหนึ่งวัดซันแบ็กโอ้โห ลูกนี้สุดยอดจริงๆครับ โอ้วัดซันแบ็กครับ ถือว่า ถือว่าเจ้าตัวนี่ร่างกายสดจริงๆครับนะครับร่างกายนะครับพี่วัดนะครับ เต้จุฬาเองก็ยกไม่ดีเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้โห สิบสี่ต่อสิบสามครับโอ้ยตัดหน้าซ้ายของ ปักยกซ้ายเลยลูกนี้ โอ้โหนิ่งเหลือเกินครับโอ้ยปักนะครับ โอ้นะครับคู่นี้ โอ้นะครับโบปักคู่หูทบครับแล้วก็เต้จุฬาเองคู่กับวัดซันแบ็กวันนี้นะครับดีจริงๆครับ สิบสี่เท่าครับเอาแล้วครับหยอดมา วัดซันแบ็กลากเล่นเอง โอ้โอ้โห พี่วัดครับ ไม่ยอมเลยครับคู่นี้นะครับถ้าใครแพ้ตกรอบเลยครับ โอ้โหนะครับ โอ้เอาเลยครับ สกอร์อยู่ที่สิบห้าต่อสิบสี่ครับ เสมอเสิร์ฟมาแล้วครับ เอาแล้วครับตัดเข้าเอาโบเปิดปักยกอู้นิ่งเหลือเกินครับโอ้โห โอ้นะครับ คือไม่ต้องรับเลยครับลูกแบบนี้นะครับ อย่างพี่โบเองก็เตะปักลงหน้าเน็ตนี่ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ โอ้สุดๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับหนึ่งร้อยสิบเก้า user ครับ สิบห้าเท่าครับ เดี๋ยวคู่ไม่เกินสิบเจ็ดนะครับโอ้เต้จุฬาซ้ายอย่างนิ่งครับไหลเข้าไปว่าไงบักซันแบ็กโอ้โห ลอยตัวขึ้นเตะครับ นี่แหละครับ นะครับ ซันแบ็กเจ้าตัวเองก็วัดซันแบ็กและเชิดซันแบ็กนะครับแถวหน้าของเมืองไทยนะครับ ครับสวัสดีครับ สิบหกต่อสิบห้าตัดเข้าไปว่าไงครับ ปักยกอุ้ยนิ่งเหลือเกินครับโอ้โห ต้องบอกว่าเกมทำทั้งคู่นี่ โอ้นะครับเขี้ยวจริงๆครับ โอ้นะครับไม่ยอมกันจริงๆครับสกอร์อยู่ที่สิบหกต่อสิบหกครับ
กำลังเตะเทสามบอลเก่ง
ลูกนี้นะครับ
ใครเสิร์ฟก่อน
ต้องดูเกมเปิดของวัดเต้นะครับ
บอลเก่งเสิร์ฟก่อนบ่
แล้วก็ดูลูกเสิร์ฟของโบด้วยครับ โอ้ตัดหน้าซ้ายโอ้เต้จุฬา ยังโน้มตัวรับด้วยวัดซันแบ็กโอ้โห
ทีมบอลเสิร์ฟก่อนเอ้ยทีมบอลหลุดบ่
นะครับ ยืนระยะทั้งคู่ก็ถือว่าดีนะครับ เกมมีแค่สิบเจ็ดแต้มครับโอ้ เซตแรกต้องยอมให้กับวัดเต้เลยครับโอ้โหนะครับต้องชมเซตสองเลยครับว่าโบปักจะตามคืนได้ไหมนะครับ คือเกมเกี่ยวไม่มีทั้งคู่แล้วครับด้วยการที่เกมทำนะครับเกมทางทำหนักเหลือเกินครับต้องชมเซตสองเลยครับ
โย่ไปไหนล่ะโย่ก่อนเลยเปิดไปแล้วนะ
โอ้
นี่บ่ เจ็ดสามนี่บ่ เวลา ให้เลยที่หก
เซตสองเริ่มแล้วครับศูนย์ต่อศูนย์ โบเปิดไปว่าไงเตจุราโยก มัดจัดไปโอ้ติดเดียวโอ้ยลูกนี้
ยังกำลังเสิร์ฟอยู่มันบ่
โอ้ นะครับสวัสดีพี่เอโทนโดครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไม่ได้แต้มครับอย่างโบปักครับ โอ้โหนะครับ วัดสันแบ็กว่าไง โยงหน้าซ้ายมาปักยกซ้ายเลยลูกนี้
ห้าสิบหกเท่า
โบโอ้โห โอ้เกมทำครับ เสียงลงหน่อย
ขอโทษครับ
ครับผม โอเคครับ อ๋อ
ให้สิบหกเท่าเช
หนึ่งเท่าครับ ว่าไงครับเอาแล้วครับวัดสันแว็กยก วัดสันแว็กโอ้โห มาเลยครับคู่นี้ครับโหดมากครับ ผู้ใดเป็นผู้ชนะ
สิบหกเท่าครับ
ผู้ใดเป็นผู้เสิร์ฟ
ปลาดมครับ
โอ้หยอดมาว่าไงครุศาสตร์โยกเข้าไป โบโอ้โห สุดยอดครับ โอ้นะครับ
เกียนไว้ อันนั้นเกียนวะ บ่
โยงเข้ากลางไป เอจุลายกวัดซันแบ็กโอ้โห วัดซันแบ็กครับ
ขอเต้นบ่
โอ้นะครับ วัดซันแบ็กตัดมาว่าไงปักยกด้วยหลังเท้าโบโอ้ยติดเกี่ยวเต้จุลาไม่ทันครับลูกนี้
แอน
โอ้ย อย่างพี่ปักเองก็โอ้โหใช้หลังเท้ายกครับเมื่อกี้นะครับ โอ้ต้องบอกว่าโหดจริงๆครับ
เกือบวะเกือบตายกันละ
โอ้นะครับ สวัสดีห้าร้อย user ครับ เอาเลยครับ สามเท่าครับ ปักดัดอู้ยอดตรงนี้อู้ยไม่ข้ามครับโอ้ นิดเดียวครับ โอ้นะครับ สุดยอดครับ โอ้โห โอ้นะครับ สี่ต่อสามครับ ยกมาเอ้ามักแตกเองครับโอ้โห โอ้ย แตกจนได้ครับพี่ปักครับเอาละครับพี่วัดเลเต้จุลานี ห้าต่อสามครับเอาเลยครับขึ้นนำสองสกอร์แล้วครับสองช่วงตัวตัดยอดมาว่าไง มักยกโบโอ้โห เกมทำครับหนักเหลือเกินครับ ฝากไลค์แชร์ครับร้อยยี่สิบห้า user ครับ โอ้โหนะครับ ต้องบอกว่าเกมทำนี่หนักทั้งคู่ครับนะครับยืนระยะได้ดีทั้งคู่ครับ สี่ต่อห้าครับ พี่ปักว่าไงตัดหน้าขวาตรง โยกเข้ามา วัดสันแบ็กโอ้โห วัดสันแบ็กครับโอ้โหนะครับ หนักทั้งคู่ครับลูกนี้นะครับเกมทำเกมเสิร์ฟเลยครับ ร้อยห้าสิบสอง user ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนะครับ โอ้เกมใหญ่ๆอย่างนี้หาดูยากครับ วัดสันแบ็กตัดเข้ากลางว่าไงโบเปิดปักยก โบโอ้โหติดเกี่ยวว่าไงเต้โอ้โหไม่ทันครับเต้จุลาโอ้ เต้จุลาไม่ทันครับโอ้ โอ้นะครับ โอ้นะครับคู่นี้มันจริงๆครับ โอ้จำเลยครับเต้เมื่อกี้ไม่ทันจริงๆครับ หกต่อห้าครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ โทษทีครับ วัดจัดแบ็กโอ้โห คู่นี้ครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ ฝากกดไลค์แชร์ครับร้อยเจ็ดสิบสาม user ครับ ห้าต่อเจ็ดครับ ยกเข้าไป โบโอ้โห โหดมากครับ หกต่อเจ็ดครับ ปักหยอดไปว่าไงเต้จุรายก วัดชัดแบ็กโอ้โห โอ้โหนะครับ โอ้นะครับคู่นี้มันจริงๆครับร้อยเจ็ดสิบหก user ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผมโอ้โหนะครับเกมใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ แปดต่อหกครับ วัดซันแบ็กว่าไงโยงมาหลังโบเปิด กุลุศาสตร์ยก เอ้าหยอดโอ้โห หยอดได้ดีครับมูพี่วัดเองเสียดายครับ โอ้โหนะครับเอาแล้วครับคู่นี้ครับ โอ้นะครับ เจ็ดต่อแปดครับ พี่โบ๊ท โยงไปว่าไง วัดโอ้โหยังเตะได้เฉยครับโอ้ ต้องบอกว่าลูกล้นแล้วนะครับ โอ้วัดซันแบ็กครับ โอ้ ฟิตจริงๆครับร่างกายครับ โอ้เซตแรกเจ้าตัวเองอย่างวัดซันแบ็กและก็เต้จุฬาก็ชนะไปแล้วนะครับต้องมารอชมเซตสองครับ เก้าต่อเจ็ด ว่าไงโยงมาโบเปิดไม่ออกลากเล่นเองครึ่งรอบโอ้โห ลูกนี้เตะหนักเหลือเกินครับโบครับ โอ้นะครับ เอาแล้วครับสกอร์ไล่มาแล้วครับแปดต่อเก้าแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ โอ้นะครับวัดซันแบ็กและเต้จุฬาต้องยืนระยะให้ได้นะครับ แปดต่อเก้าครับ โบ ตัดโอ้ยหน้าซ้ายของเต้จุฬาโยกเข้ามา วัดซันแบ็กโอ้โหนี่วัดซันแบ็กครับ โอ้หนักจริงๆครับ วัดซันแบ็กครับ โอ้เกมหนักมาแล้วครับ โอ้นะครับ สิบต่อ แปดแล้วครับตอนนี้ครับสกอร์อยู่ที่สิบต่อแปดครับ สิบต่อแปดครับวัดซันแบ็กว่าไงโยงหลังหมาปัก โยกเข้าไปโบ ปาดเอาติดเกี่ยวโอ้โห วัดเสียดายครับลูกนี้นะครับโอ้นะครับ สกอร์อยู่ที่เก้าต่อสิบครับ เก้าต่อสิบว่าไงครับ มาดูเจ้าปักครับ โอ้ยตัดเข้ากลางว่าไงเต้จุฬาโอ้โหดิ้นครับนิดนึง โอ้ยติดเกี่ยวไปแต้มหรือเปล่า โอ้โหมาแล้วครับมาจนได้ครับ โอ้โห ได้แต้มขึ้นมาแล้วครับสกอร์อยู่ที่สิบเท่าครับ โอ้นะครับ โอ้นะครับ ถ้าได้เกมทำของวัตสันแบ็คครับได้ลูกหยอดครับเมื่อกี้นี่ครับ สิบเท่าครับ แต่ไปเต้จุลาว่าไง โยกเข้ามาวัดซันแบ็คโอ้โห โอ้เตะโหดจริงๆครับ เตะปักลงหน้าเน็ตเลยครับวัตสันแบ็คครับ แล้วใครจะเกี่ยวเลยครับแบบนี้ครับโอ้โหนะครับ สกอร์อยู่ที่สิบเอ็ดต่อสิบครับ สิบเอ็ดต่อสิบ ตัดเข้ากลางมาโบเปิดปักยกโบ โอ้เฮ้ยติดเกี่ยวว่าไงดาบสอง ยกโบ โอ้โอ้ โอ้นะครับ โอ้สิบเอ็ดเท่าครับ <laughs> โอ้ โอ้นะครับพี่วัดวิ่งมาเอาหลังเหมือนกับบล็อกเลย <laughs> ครับโอ้โหนะครับ เกมอยู่ที่สิบเอ็ดเท่าครับ โอ้ลงทุนจริงๆครับพี่วัดครับ สิบเอ็ดเท่าครับหยอดไปเต้จุลาว่าไงไม่มีอาการยกนิ่งเหลือเกินตรงนี้โอ้โหวัดซันแบ็ก โอ้โห นิ่งเหลือเกินครับ เต้จุลาครับอืมนะครับ เอาละครับคู่นี้ใครชนะเข้ารอบสี่ทีมครับ เอาละครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะไปครับโอ้โหนะครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดวัดซันแบ็กโยงมาโบเปิดปักยก โบโอ้โห โอ้เตะหนักเหลือเกินครับ ไม่ได้รับไม่ได้เกี่ยวเลยครับ สวัสดีแปดหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด user ครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยครับ สิบสองเท่าครับ ตัดไปหาพี่วัดวัดเปิดเต้ยก โอ้ลูกนี้โอ้ เกือบเลยครับลูกนี้นะครับ ยกข้างนิดนึงครับแต่พี่วัดยังเตะดีครับด้วยความแรงของ ลูกเตะนะครับทำให้พลิกเน็ตมาลูกนี้นะครับ โอ้นะครับโบปักเสียดายครับอืมนะครับ ไม่อยากจะเชื่อครับว่า เอาสิบสามต่อสิบสองว่าไงพลิกเน็ตมาเอายังเร็วครับยกเข้าไปโบโอ้โหไม่ได้รับแล้วครับ โอ้เสียอามกอบเพชรฟาร์มได้แต้มครับไล่มาแล้วครับสกอร์อยู่ที่สิบสามต่อสิบสามครับ อืมนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้มันแล้วครับลูกต่อลูกแล้วครับ เกมทำเกมเกี่ยวนะครับ สิบสามเท่าครับโอ้นะครับ โอ้ต้องประชุมกันนะครับ เอาแล้วครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด user ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสิบสามเท่าครับ เอาแล้วครับ ใครเชียร์อยู่ ช่วย กดหัวใจให้ครับเอ้าได้เฉยครับลูกนี้โอ้โหนะครับ โอ้หล่นมาแล้วครับ โอ้ยังตาม เข้ามากระทืบเลยครับวัดซันแบกครับโอ้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม user ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับใครจะเป็นฝ่าย เอารอบสี่ทีมครับสิบสี่ต่อสิบสามครับ วัดตัดหน้าซ้ายมาปัก ยกซ้ายเลย โอ้โอ้โห หนักจริงๆครับ โอ้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ อยู่กับเพจแอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อนะครับสกอร์อยู่ที่แต้มเท่าครับสิบสี่ต่อสิบสี่ครับมาดูเกมเสิร์ฟของโบโบตัดเข้ากลางครับโอ้โหปล่อยออกครับลูกนี้ เอาละครับ เอาละครับ สกอร์อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่เตจุราและวัตสันแบ็กนำครับสิบห้าต่อสิบสี่ครับ นำโบปักครับ สิบห้าต่อสิบสี่เอาหยอดมาเอา โบเปิดปักยกโบ โอ้โห ปาดครับลูกนี้ จำเงี้ยงครับลูกนี้นะครับภาษาบ้านผมเอิ่นจำเงี้ยงครับโอ้โหนะครับ โอ้แล้วครับ สิบห้าเท่าครับ ตัดไปวัดซันแบ็กเปิดเต้จุลายกโอ้ โอ้โอ้วัดซันแบ็กครับ โอ้เต้จุฬาต้องขอโทษพี่วัดเลยครับลูกนี้ครับ ยกยัดเข้าหาพี่วัดครับโอ้โห เต้จุฬานะครับด้วยความกดดันด้วยนะครับ สิบหกต่อสิบห้าครับ โอ้นะครับวัดซันแบ็ก โยงหลังมาเลยพี่โบเปิดปักยกโบ เอาเตะเจียวโอ้โหไม่อยู่ครับลูกนี้ โอ้แรงครับเต้จุรานะครับเกี่ยวไม่อยู่ครับ เอาละครับสกอร์อยู่ที่สิบหกต่อสิบหกครับลูกนี้นะครับเกมดิวไม่เกินสิบเจ็ดนะครับ เป็นฝ่ายได้เปรียบคือเต้วัดแล้วครับ จะเข้าวินไม่เข้าวินต้องรอชมลูกเสิร์ฟอย่างโบปักครับจะ วัดลูกเสิร์ฟยังไงครับ ครับ เอาละครับเอาละครับ เอาละครับ สิบหกเท่าครับ โอ้โอ้จะวัดวันนั้นเกมนะครับโอ้นะครับ วัดเต้นะครับผ่านเข้ารอบสี่ทีมครับชนะโบปักไปด้วยสกอร์สองเซตรวดครับโอ้โหสุดมันจริงๆครับคู่นี้ครับของหนักเจอกันครับ